รอมานานแค่ไหนครับ เราถึงได้มีถนนคอนกรีต
ครับ สิบกว่าปีที่ชาวบ้านรอคอยมาตั้งแต่ผมมาอยู่ไอ้พระกระเชใหม่ ถนนลำบากมากครับช่วงนี้เราทำขึ้นมาถึงจุดที่ ยากๆไล่ทำนะครับถ้าทำช่วงหน้าฝนเราจะรู้ปัญหาว่ามันมีตรงไหนที่จะทำนะครับถ้าฤดูแล้งรถปิกอัพวิ่งธรรมดาก็ได้ ว่าแล้วครับ ผมพันตำรวจโทธีระศักดิ์ แก้วมูลครับครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนราวันทิราคานทีผมอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี ห้าสิบ หลังจากที่สมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้เปิดโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ขึ้นที่บ้านพระกระเชหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลแม่ตื่นอำเภออมก๋อยครับอันนี้เป็นเขตหมู่บ้านบริวารของโรงเรียน ต้องต้องมาช่วยกันครับ ช่วงวันหยุดจะมาเอาเอานักเรียนครูมาช่วยนะครับแต่วันธรรมดาก็สอนนะฮะปกติที่โรงเรียนครับ
รอมานานแค่ไหนครับ เราถึงได้มีถนนคอนกรีต
ครับ สิบกว่าปีที่ชาวบ้านรอคอยมาตั้งแต่ผมมาอยู่ไอ้พระกระเชใหม่ ถนนลำบากมากครับช่วงนี้เราทำขึ้นมาถึงจุดที่ ยากๆไล่ทำนะครับถ้าทำช่วงหน้าฝนเราจะรู้ปัญหาว่ามันมีตรงไหนที่จะทำนะครับถ้าฤดูแล้งรถปิกอัพวิ่งธรรมดาก็ได้แต่หน้าฝนเนี่ย
ครับ
ที่เราทำคือว่าเราว่าจุดเนี้ยมันมีปัญหามากตรงไหนเราถึงได้ทำนะแล้วก็ ใช้แรงงานของชาวบ้านมาช่วยกันนะครับอันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกณฑ์ไม่ได้มาคือมีความสมัครใจคือว่าชาวบ้านเขาอยากได้ถนนเลยอยากมาทำช่วยกันแต่ยังดีนะครับที่จิตอาสามาช่วย
ครับ
มี ปูนมีอะไรมาบริจาคให้ชาวบ้านแล้วก็ ทางอบตก็สนับสนุนการขนหินหินทรายขึ้นมานะครับแล้วก็ แรงงานนี้เราไม่ได้จ้างสักบาทไม่ได้ใช้งบของของรัฐบาลคือใช้ของชุมชนว่าใช้แรงงานของชาวบ้านมาช่วยกัน
ครับ ครับผม
ครับช่วงนี้ชาวบ้านกำลังยังไม่ถึงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนะครับช่วงฤดูฝนเนี่ยแต่ถ้าหลังฤดูฝนเนี่ยชาวบ้านจะไม่ได้อยู่ไม่ว่างเราก็เลยทำหน้าฝนครับผม
โอเคครับ